สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Often Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับสำหรับแอปเมยตู่นะครับ สามารถนะครับ ทำให้วิดีโอเรานะครับ เป็นภาพเป็นคลิปแอนิเมชันได้นะครับ ด้วยระบบ AI นะครับ เป็นเหมยตู่นะครับ เป็น retouch ภาพวาด AI นะครับ สามารถทำได้หมดนะครับสำหรับแอปเหมยตู่นะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูการทำงานของเขานะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะครับ ให้เราคลิกเปิดการใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดการใช้งานมาแล้วนะครับ เราก็ มาคลิกตรงนี้เลยนะครับ AI Anime นะครับ ตรงนี้ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับท่านผู้ชม กดตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ ก็จะได้มาหน้านี้นะครับ ให้เรานะครับกดคำว่าสร้างวิดีโอนะครับ กดคำว่าสร้างวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะนำคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับ มาเป็นภาพเป็นวิดีโอแบบนี้นะครับ เราขออนุญาตให้คลิกเข้าไปตรงที่สร้างวิดีโอนะครับ ตอนนี้ก็จะสร้างนะครับ 100% นะครับ แต่เราต้องรอสักครู่นะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ ทีนี้ก็จะมาเข้าสู่นะครับ การประมวลผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น ต้องรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะอาจจะใช้เวลานานไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดคลิปนะครับ เพื่อให้เสร็จสมบูรณ์รวดเร็วทันใจนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับท่านผู้ชมสำหรับแอปเมยตู่นะครับ ใช้ฟรี 7 วันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องจ่ายตังค์นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ